ก็ <laughs> ใครดีฮะ number two
เอาแบบจริง ๆ เลยนะ
เอาจริงๆเลยอะพี่ขอความจริง
เอาจริงๆคือ ppkritt
อ่า
เพราะว่า <coughs> เราก็จะได้อัปเดตจริง ๆ แล้วมันก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละวันใครไปไหนอะ
ครับ
ผมไปไหนเขาก็จะรู้
อืม
เขาไปไหนผมก็จะรู้แต่หมายถึงว่ามันเหมือนแบบ
อ่า
เรายังไม่เห็นภาพอะ
อ๋อ
เราก็ต้องไปดูว่า เออ <laughs> มันทำอะไรเป็นยังไงวะวันเนี้ย
อ่าอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
แบบขอไปโอเคแวบนึงหรือไปดู story แบบมัน อะไรอย่างเงี้ยแบบสักนิดนึงก็เอาโอเค
<laughs>
มันอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาผ่านไปแต่หมายถึงว่าก็จะแต่ไม่ได้จะดูนานแต่ก็ดูแวบๆอะไรเงี้ยจะดูแวบๆใช่เขาก็ดูของผมตลอดเพราะผมก็เห็นชื่อเขาว่าดูตลอดอะไรเงี้ย
อ่า อืมให้เห็นแบบเรื่องราว story แต่ละวันอะไรอย่างนี้ เอ้าเราก็เช็คว่าใครมาดูเหรออย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างมีบ้างฮะมีบ้าง
อ๋อ โปรไฟล์เขาอะจากหน้าโปรไฟล์เขา
PP ก็คือ PP อ่ะ
อืม
PP ก็คือ PP ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงหมายถึงว่า PP เขามีความ bold แล้วก็มีความชัดเจนในแบบของเขาในอย่างที่เราเห็นอะเพราะว่าเราทุกคนก็จะเห็นว่าตัวเขาเป็นยังไง
ครับ
character หรือว่าแบบแต่ละ pillar ของชีวิตเขาม
อืม
ันพิเศษอะมัน unique อะมัน unique อะคือคำว่า
ครับ
PP นี่ไม่รู้จะอธิบายยังไง PP ก็คือ PP ครับ
อืม
ก็คือแบบเยอะอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
detail เยอะนี่คือ detail หมายถึงว่าเป็นคนที่ละเอียดกับ detail
อา เออๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับรอบคอบอะไรอย่างงี้นะครับผมแหมอะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ อีกหลายก๊อกในปีนี้แล้วกัน
เหรอไอ้ที่พูดมาเนี่ยเป็นการวางแผนงานของเราในปีนี้หรือว่าเป็นการวางแผนชีวิตด้วยกันครับ
ครับ มันก็เป็นทั้ง ผมว่างานกับชีวิตมันก็มีความคาบเกี่ยวกันนะหมายถึงว่าทั้งผมพีพีอะไรเงี้ยรวมถึงแบบ
อา อะฮะ
อันนี้คือหมายถึงว่าแผนงานแล้วก็แผนชีวิตด้วยใช่ใช่
อืมโอเค
เดินเร็วมากชัวร์ บิวกิ้นอยากจะไปก็ไปไม่ได้ อยากจะไปก็ไปไม่ได้บิวกิ้น
อยากจะไปแต่ไป
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Central World นะครับ ผมก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้เป็นวันปล่อยเพลง แล้วก็เป็นเวลาปล่อยเพลงพอดีนะครับผม ซึ่งเพลงก้าวก่ายพร้อมกับ MV นะครับ ก็จะอยู่ที่ Digital World Screen นะครับ ในห้าง Central World นะครับ อยู่ตลอดตลอดเลยนะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาดูด้วยนะครับ
ใจก็ยังก้าวไกลแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอไว้ อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
เดินเร็วมากชัวร์ บิวกิ้นอยากจะไปก็ไปไม่ได้ อยากจะไปก็ไปไม่ได้บิวกิ้น
อยากจะไปแต่ไป
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Central World นะครับผมก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้เป็นวันปล่อยเพลงแล้วก็เป็นเวลาปล่อยเพลงพอดีนะครับผมซึ่งเพลงก้าวก่ายพร้อมกับ MV นะครับก็จะอยู่ที่ Digital World Screen นะครับในห้าง Central World นะครับอยู่ตลอดตลอดเลยนะยังไงก็ฝากทุกคนมาดูด้วยนะครับ
ใจก็ยังก้าวไกลแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอไว้ อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
ก็ <laughs> ใครดีฮะ number two
เอาแบบจริงๆเลยนะ
เอาจริงๆเลยอะพี่ขอความจริง
เอาจริงๆคือพีพีกฤษฏ์
อ่า
เพราะว่า <coughs> เราก็จะได้อัปเดตจริงๆแล้วมันก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละวันใครไปไหนอ่ะ
ครับ
ผมไปไหนเขาก็จะรู้
อืม
เขาไปไหนผมก็จะรู้แต่หมายถึงว่ามันเหมือนแบบเรายังไม่เห็นภาพอ่ะ
อ่า อ๋อ
เราก็ต้องไปดูว่า เออ <laughs> มันทำอะไรเป็นยังไงวะวันเนี้ย
อ่าอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
แบบขอไปโอเคแวบนึงหรือไปดู story แบบมัน อะไรอย่างเงี้ยแบบสักนิดนึงก็เอาโอเคมันอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาผ่านไปแต่หมายถึงว่าก็จะแต่ไม่ได้จะดูนานแต่ก็ดูแวบๆอะไรเงี้ยดูแวบๆใช่เขาก็ดูของผมตลอดเพราะผมก็เห็นชื่อเขาดูตลอดอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า อืมให้เห็นแบบเรื่องราว story แต่ละวันอะไรอย่างนี้ เอ้าเราก็เช็คว่าใครมาดูเหรออย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างมีบ้างฮะมีบ้าง
อ๋อ โปรไฟล์เขาอะจากหน้าโปรไฟล์เขา
PP ก็คือ PP อ่ะ
อืม
PP ก็คือ PP ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงหมายถึงว่า PP เขามีความโบลแล้วก็มีความชัดเจนในแบบของเขาในอย่างที่เราเห็นอะเพราะว่าเราทุกคนก็จะเห็นว่าตัวเขาเป็นยังไง
ครับ
character หรือว่าแบบแต่ละ pillar ของชีวิตเขาม
อืม
ันพิเศษอะมัน unique อะมัน unique อะคือคำว่า
ครับ
PP นี่ไม่รู้จะอธิบายยังไง PP ก็คือ PP ครับ
อืม
ก็คือแบบเยอะอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
detail เยอะนี่คือ detail หมายถึงว่าเป็นคนที่ละเอียดกับ detail
อ่า เออเออเออใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับรอบคอบอะไรอย่างนี้นะครับผมแม่อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ อีกหลายก๊อกในปีนี้แล้วกัน
หรอไอ้ที่พูดมาเนี่ยเป็นการวางแผนงานของเราในปีนี้หรือว่าเป็นการวางแผนชีวิตด้วยกันฮะ
ครับ มันก็เป็นทั้ง ผมว่างานกับชีวิตมันก็ มีความคาบเกี่ยวกันนะหมายถึงว่าทั้งผมพีพีอะไรเงี้ยรวมถึงแบบ
อ่า อ่าฮะ
อันนี้คือหมายถึงว่าแผนงานแล้วก็แผนชีวิตด้วยใช่ใช่
อื มโอเค
อ่ะโอเค driver นะคะ เข้าประจำรถหน่อยค่ะ เข้าประจำรถตัวเองหน่อย เข้าประจำรถตัวเองเลยค่ะ
อย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตาม เดี๋ยวเขาลงบันทึกภาพอย่าเพิ่งตาม
เอออ่ะชื่นใจแล้วหนึ่งกลุ่มนะ อ่ะยั่วหนึ่ง อ่ะนัวหนึ่ง อ่ะทั้งยั่วทั้งนัว ทั้งยั่วทั้งนัวเลย
โอ้ยโฆษณาไม่ต้องดูแล้วเหรอพี่
อ่ะดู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 โอเค